มาดูลูกโทษที่จุดโทษครับอาร์เซนอลพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป็นดวลก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คนแรกครับเป็นศูนย์หน้าหมายเลข 9 ของทีมครับ กาเบรียลเชซุสครับอยู่ที่บอล เชซุสเจอวิคาริโอครับ มุมไหนครับเชซุสย่องมาแล้วเลือกจริงโอ้โหเสียบคานเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ขึ้นนำเป็น1-0ครับอาร์เซนอล เอาละครับเดี๋ยวมาดูคนแรกของทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซนเฮงมิน ซนเฮงมินเจอกับแลมเดลแล้วยิงโอ้โหเฉียบขาดเหมือนกันครับซนครับตีเสมอเป็น1-1ครับสเปอร์ คนที่2ของอาร์เซนอล บุกโยซาก้าเรียบร้อยครับโอ้โหหลอกหน้าเท้าที่สวยจริงๆครับลูกนี้ คนที่2ของสเปอร์ครับ ลิชาลีสั้นนิ่มๆครับ ไปคนละทางครับตีเสมอเป็น2-2คนที่3ของอาร์เซนอลครับเลนโดทอสซา เลือกยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ3-2ครับ คนที่3ของสเปอร์ครับ อีวานเปริสิต ขยับมาแล้วยิงโอ้โหเสียบหน้าต่างเข้าไปเลยครับเปริสิตครับ3-3ครับ คนที่4ของอาร์เซนอลโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ออกนำเป็น4-3ครับอาร์เซนอล คนที่4ของสเปอร์ครับเดียนครูเซฟกี้เลือกยิงเรียบร้อยครับ ตีเสมอเป็น4-4เอาละครับคนที่5ของอาร์เซนอลเข้าเพื่อกดดันก่อนแล้วครับมาตินโอเดกาดเลือกยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหวิคาริโอปัดได้ครับจังหวะนี้ แล้วคนต่อไปของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับเจมส์แมดิสัน แมดิสันเจอกับไอรอนแลมเดลแล้วปัดได้เหมือนกันครับโอ้โหไม่ยอมง่ายๆครับจังหวะนี้ คนที่6ของอาร์เซนอลครับ เดแคนไหลเลือกชิปนิ่มๆแต่ว่าโอ้โหวิคาริโอไปถูกทางครับแม่ เอาละครับโอกาสปิดเกมหนที่2ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอิบิซูมาเลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหโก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  ก็เป็นทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับบุกมาเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษอาร์เซนอลไปแบบสนุกสุดมันแล้วครับจังหวะนี้ครับ
From the local school team.
ก็ ต้องไปรอดูในเกมจริงนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาร์เซนอลพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เอมิเรตสเตเดียมครับจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเก็บชัยชนะไปได้ครับ